สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผม Baronny นะครับ และเกม Anno สองสองศูนย์ห้า นะครับสำหรับ episode นี้ก็มาถึง episode ที่สองแล้วนะครับผม ก็เล่นต่อจาก ครั้งที่แล้วเลยนะยังไม่ได้เล่นเพิ่มเติมนะครับผม และก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างอะไรกันต่อนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป Anno ของผมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ episode ต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ จาก part ที่แล้วนะรู้สึกเราจะขาดเรื่องไฟฟ้านะครับ เรื่องไฟฟ้าแล้วก็มีเรื่องการขาดความต้องการในด้านเเครื่องดื่มวิตามินเพิ่มเข้ามานะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันทบทวนหน่อยฮะภารกิจคือสร้างหุ่นยนต์นะครับ สร้างโรงงานวิตามิน เพิ่มประชากรให้เป็น หนึ่งพัน คน Start the upgrade อืมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ minimap มัน นี่นะ Space Port เรายังอัปเกรด Space Port ไม่ได้นะครับ เนี่ยต้องมีหุ่นยนต์ก่อนนะครับ หุ่นยนต์ต้องมี ยี่สิบห้า ตัว โอเค โอเค อย่างที่บอกครับมันเป็น เอ่อ มันเหมือนเป็นทอดๆ เราต้องสร้างอันนี้ก่อน เราถึงจะมาทำอันนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะ เริ่มเข้าใจแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมจากดูจาก minimap ผมเพิ่งรู้ว่า ตรงที่เราสร้างเมืองตอนนี้มันเป็นแค่เกาะเล็กๆนะครับ เราควรจะไปอยู่เกาะนี้ดิ เกาะใหญ่ ทำไมเขาไม่ได้เริ่มให้เราอยู่เกาะใหญ่อะ เนี่ย โอ้โห พื้นที่มันเยอะมาก เยอะมากๆ เออ ทำไมต้องให้เราไปสร้างในเกาะเล็กๆแบบนี้ด้วยอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยครับผม เอ่อ เดี๋ยวนะ ทำไมบ้านนี้ไป ถึง
It's not like working for a company.
ไม่อัปเกรดล่ะครับ ไป เฮ้ย item ฮะ biopolymer ครับผม item พวกนี้จะ respawn ไหมอะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เรามาเริ่มสร้าง เดี๋ยวผมต้องจัดการเรื่องไฟฟ้าก่อนนะ อืม ไฟฟ้า ไฟฟ้า มา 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 ดูครับ ไฟฟ้านี่เยอะมากนะครับ เดี๋ยว ผมว่าผมสร้างออกมาแถวๆนี้ด้วยก็ได้นะ โรงไฟฟ้า เอ่อ เอาบ้านก่อนแล้วกัน ป้าบครับ จัดถนนหน่อย อ้าว ไม่ได้เว้ย ต้องทำงี้ก่อน แล้วค่อยอย่างนี้ โอเค โรงไฟฟ้า นะ ป้าบ สอง สาม สี่ ห้า ผมไม่ชอบนะ แต่ก็ต้องสร้างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องคอยมาดูว่าท้ายเกมเนี่ย มันจะมีโรงไฟฟ้าที่แบบ ใหญ่ คือผลิตไฟได้เยอะกว่านี้ไหมนะครับ คืออันนี้มันผลิตไฟได้น้อย เราก็เลยต้องจำเป็นต้องสร้างเยอะนะครับ Lack of information แสดงว่า เราต้องกระจาย infodome ไปทั่วๆพื้นที่นะครับ มาจัดไปฮะ แบบนี้ใช่ไหม อ่ะ อาการขาดแคลนข้อมูลก็จะหายไปนะครับ ไฟฟ้าตอนนี้ลบสี่สิบสอง โอเค ผมมาสร้างเรื่องวิตามิน drink ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า วิตามิน drink เนี่ย สร้างได้จากตรงไหนวะ อ่า โอเปอเรเตอร์ โรงงานผลิตวิตามินเนี่ย เราต้องมี สวนผลไม้ก่อนนะครับ สวนผลไม้ แต่สวนผลไม้ต้องการหุ่นยนต์ แต่การจะสร้างหุ่นยนต์ได้เราก็ต้องมีเอ่อนาโนเซรามิกนะครับ กับโคบอลต์ เนี่ยมันเป็นทอดๆอ่ะ ถ้าเราไม่สร้าง อ่าอย่างอย่างแรกก่อนเราก็จะไม่สามารถสร้างสิ่งต่อๆไปได้นะครับ แต่ว่าผมต้องสร้างอันนี้ก่อนนะครับ มันคืออะไร require mountain building site อ๋อ ต้องสร้างใกล้ๆกับนี่ไง อ๋อ เป็นเหมืองครับ เหมือง เหมืองนะ อ่ะ สร้างเลยครับ หนึ่ง สอง ผมจัดหมดเลยกัน สามอ่ะ แล้วก็เชื่อมถนนครับ แบบ นี้ แบบ นี้ เดี๋ยวนะ อีกนี่ อีกหน่อย อีกหน่อย แล้วก็ ทุบตรงนี้ทิ้งไปฮะ มันเป็นส่วนเกิน โอเค เราก็จะได้เหมืองนะครับ เหมืองที่ขาดไฟฟ้าอีกแล้ว เจ้าจอด ไฟฟ้านี่โคตรสำคัญอะ ประเด็นเกาะที่เราอยู่มันเล็กมากนะครับ เดี๋ยวนะ อืม เพราะฉะนั้นเราทำอย่างนี้ดีไหม เลื่อนออกมาตรงนี้เป็นโรงไฟฟ้าให้หมดเลย ความสวยงามนี่ไม่มีอยู่จริงฮะ ตอนแรกว่าจะสร้างให้มันสวยๆนะ ตอนนี้ต้องแบบ คำนึงถึงโรงไฟฟ้ามากกว่า เป็นไงบ้างไฟฟ้า มัน <laughs> ก็ยังคงไม่พอนะครับ ทำไมไม่พอวะ หรือว่า หรือว่า หรือว่า
Warning. Facilities require additional manpower.
ผมต้องสร้างโรงไฟฟ้าให้มันใกล้ๆกับ จุดนี้หรือเปล่า เอาลองดูฮะ ใช่ ใช่ครับผม เราแสดงว่าเราทำแบบนี้มันไม่มีประโยชน์ขึ้นมาเลยใช่ไหม สร้างโรงไฟฟ้าเยอะๆอย่างเงี้ย นี่ครับไฟฟ้าเหลือแค่ลบห้านะครับลบห้าเอง โอเคเข้าใจแล้วเราไม่จำเป็นต้อง <laughs> สร้างโรงไฟฟ้าแบบมหามหาศาล ขนาดนี้ก็ได้ฮะ
Your industry suffers from a shortage of workforce.
ลบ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  ลบ
This impairs productivity. Good. We should keep this procedure in mind in future.
โอ้ตอน นี้หกสิบห้าครับลบเป็นหกสิบห้าเดี๋ยวนะแล้วเราก็ลองมาสร้างโรงไฟฟ้าใกล้ๆกับจุดที่มันต้องการไฟฟ้าจริงๆดูนะครับ แบบนี้ อ่าเหลือสามสิบสองเลยนะครับ ตรงไหนต้องการไฟฟ้าเนี่ยเราจะไปสร้างใกล้ๆใกล้ๆมันแล้วกัน อ่ารู้สึกจะจะไม่มีจุดไหนที่ต้องการไฟฟ้าอีกแล้วนะใช่ไหมใช่นะครับโอเค ต่อมาครับมาเรื่องบ้านกันบ้าง สร้างบ้านต่อฮะ อ่า นี่หก เหมือนเดิม ก็แบบนี้โอเค อ๋อไม่ได้ครับไม่พอนะ เดี๋ยวเราลองดูบ้านใหญ่ดิ โอ้ใหญ่มาก อ๋อต้องการหุ่นยนต์ลืมลืมลืม บ้านใหญ่ต้องการหุ่นยนต์นะครับ เอ่อต่อมาต่อมาเราต้อง เหมืองโคบอลต์ อ้าว และไอ้เหมืองที่เราสร้างนี่คือเหมืองอะไรวะ แสดงว่าเราก็ไม่มีจุดสร้างเหมืองโคบอลต์ดิ โอ้แย่เลยครับอย่างนั้นเดี๋ยวนะไอเทมเก็บแป๊บ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้อง เราต้องโละเหมืองไอ้พวกนี้ออกหน่อยอะเออ ออกไปนะครับแล้วเอาเหมืองโคบอลต์มาแทนไม่งั้นมันจะไม่พอครับมีที่สร้างไม่พอนี่ไงชัดเลย นี่ฮะมันคนละเหมืองนะครับดูจากรูปร่างรูปทรงของมันนะฮะเนี่ย นี่เหมือนจะเป็นเหมืองเหมืองหินนะ นะครับแต่ส่วนเนี่ยเป็นเหมืองแบบเจาะลึกลงไปในดินนะครับ อันนี้เหมืองเหมืองเจาะเจาะหน้าดินเหมือนเจาะภูเขาฮะเอาหิน อ่าโอเคเข้าใจ ที่อยากรู้คือเหมืองไหนสำคัญกว่ากันนะครับ เนี่ยเราต้องจัดการทรัพยากรนะเพราะว่ามันมีที่ขุดไม่พอ มีที่ขุดสามจุดเองในเกาะนี้นะครับเดี๋ยวดูเกาะอื่นอ่ะเกาะอื่นมีที่ขุดอยู่นะ แต่ตอนนี้เราอยู่ได้แค่เกาะนี้นะครับเราก็ต้อง จัดการทรัพยากรให้มันเพียงพอนะครับ โอเคตอนนี้เราได้เหมืองโคบอลต์มาแล้วเราก็สามารถสร้างอ่า หุ่นยนต์นะฮะโรงผลิตหุ่นยนต์หรือ บริษัทหุ่นยนต์ได้แล้วนะครับ จัดไป เชื่อมถนนแป๊บ โรงผลิตหุ่นยนต์ อยู่แบบโซนนี้แล้วกันนะ โคตรไกล นะครับ โรงผลิตหุ่นยนต์อยู่แถวๆนี้ฮะ อ่า หมุนหมุน โอเค ประมาณนี้กันหนึ่ง
Good. You've gathered the components needed for the elevator.
สองอะ
Only the elevator cable requires special materials you can't produce, but I arranged for a delivery.
ต้องการไฟฟ้าแล้วก็จัดไฟฟ้าให้พวกหุ่นยนต์หน่อย โอเค มันไม่โอเคสิ มันยังขึ้นไฟฟ้าอยู่เลยนะครับ จัดอีกอ่ะ อันนึง ไม่พอเลยยังรู้สึกขาดไฟฟ้าอยู่เยอะ
Attention. Expansion of workforce recommended.
Logistic Workforce อือฮึ อ่า อืม การขนส่งครับ เพิ่มขึ้นหน่อย สองอัน โลจิสติกหายไปแล้ว ขาดคน ขาดไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้านี่ต้องมีอยู่ทั่วเลยเหรอ
Your industry suffers from a shortage of workforce. This impairs productivity.
แย่ครับ ตอนนี้คนขาดครับ ผมว่าตอนนี้ผมก็สร้างบ้านเยอะแล้วนะ ทำไมมันยังดูขาดคนอยู่ เราลองอัปเกรดบ้านดูนะครับ อัพแถวนี้บ้าง ป้าบ โอเค ป้าบ อ่า คนเริ่มขึ้นมาแล้วครับ
Construction of new building types possible.
ปลดล็อกสิ่งก่อสร้างใหม่ๆด้วยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูบ้านเมืองหน่อยครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้รถ รถบินมีเยอะขึ้นมากแล้วนะ นี่สวยงามจริงๆฮะ
Good. Contamination's at a minimum.
ส่วนโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้าก็รู้สึกจะใช้พลังงานลมนะครับ และโรงผลิตน้ำล่ะ เอาน้ำทะเลขึ้นมานะครับ เพื่อผลิตเป็นน้ำดื่ม โอเค เข้าใจ เข้าใจ สร้างกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ต้องอัพบ้านแหละ ผมไม่อยากสร้างบ้านเพิ่มแล้ว อัพบ้านเอาแล้วกัน น่าจะได้ประชากรเพิ่มอยู่นะ จัดไปเรื่อยๆครับ ไบโอโพลิเมอร์จะหมดแล้วอะแต่ตอนนี้เรามีหุ่นยนต์ สามสิบหก ตัวเลยนะครับ เออ หุ่นยนต์มีเยอะแล้ว ลองไปอัพ อัปเกรด นี่ดู Space Port อ้าว ยังอัพไม่ได้ อ๋อ ต้องมีคนครบก่อนนะครับ หนึ่งพัน คน โอเค โอเค แต่ว่าของเราชักจะขาด สงสัยจะได้ใช้บริการคุณพี่คุณนาฟ
This day is getting better by the minute.
นิก ปาปาดากิสละ
Come on in.
อืม ใช้เงินซื้อนะครับ เครดิตตอนนี้เรามี เก้าหมื่น โอ้ย ซื้อเลยอย่างนั้นอะ
I like it.
ซื้อ ซื้อได้ทีละหนึ่ง อ๋อ นี่ไง
Requirements for new achievement fulfilled.
พันหก เอง โคตรถูก เอาซื้อไม่ได้แล้ว อ๋อ มันกำหนดอยู่นะ มีกำหนดของมันอยู่นะครับ
I like a customer who knows what they want.
อ่า ลองเอา ซื้อนี้มาดูดิ
I know you'll find that very useful.
อ่ะ
Your technicians are ready.
โอเค ปลดล็อกแล้วครับ
Start the elevator construction once all other requirements are met. My associate, John Rafferty, is already heading here with the special material deliveries. Very good.
The communicator? Ah, don't mind it, my friend. Must be the...
Very good. We should standardize the process.
เดี๋ยวนะ ผมงงกับคำพูดมัน แย่งกันพูดทำไมครับ เอ็น พี ซี โอเค จากการที่เราซื้อของจากคุณน้านิกปาปาดากิสเมื่อกี้นะครับ ทำให้ quest เราเสร็จสมบูรณ์
Construction of new building types possible.
ของปลด ล็อกเต็มเลยครับตอนนี้
In business, my friend, you're either a fish or a shark.
โอ้ โห งงแป๊บ เดี๋ยว ทุกอย่างมันเกิด ขึ้นเร็วมาก
And we all know that fish are nearly extinct.
งง อ่า แต่ตอนนี้เราต้องผลิต อ่า โรงงานผลิตเครื่องดื่มวิตามินให้ได้ด้วยตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างสวนผลไม้ฮะ สวนผลไม้ผมจะไว้แถวนี้แล้วกัน หนึ่ง หน้าตาเป็นไงวะ อ๋อ มันเป็นสวนผลไม้ หน้าตามันก็ต้องเป็นสวนผลไม้สิ เพราะมันเป็นสวนผลไม้ พูดทำไมเนี่ย
Warning. Unfulfilled demand for specific consumer products.
อะไร ขาดอีกแล้ว ประชากรขาดแคลนอีกแล้วครับ ต้องอัปเกรดหน่อยแล้ว จัดไป เอาอัพไม่ได้ ทำไมเรา
Hi. Uh, got any work to do?
เรามีไบโอโพลิเมอร์ไม่พอเหรอ อัพโซนนี้ก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่ามันขาดอะไรครับ ตอนนี้กำลังงง ขาดพลังงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นลองมาสร้างพลังงานดูนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่อะไร Tidal Power Station มันต่างจาก โอ้ นี่ครับ ผลิตพลังงานได้ สามร้อย นะครับ ต่างจากไอ้เครื่องผลิตพลังงานที่ ที่เราสร้างไว้เยอะๆเนี่ย มันผลิตได้แค่ ห้าสิบ นะ แต่ไอ้เจ้านี่ผลิตได้ สามร้อย เลยนะครับ Tidal รู้สึกจะเป็นพลังงานน้ำ อืม พลังงานน้ำก็ต้องสร้างในน้ำใช่ไหม อ่า นี่ไง อ๋อ มันใช้ที่สร้างเดียวกับไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ เกิดการต้องจัดการทรัพยากรอีกแล้ว อ่า มีตรงนี้อีกหนึ่ง ซูมออกแป๊บ สร้างได้สอง อ๋อ นี่สาม โอเค ป้าบครับ ถ้าถ้าได้ถึงสามร้อยนี่ดีเลยนะ ลอง
Very good. We should standardize the process.
โอเค อู้บวกมาเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ อาการขาดแคลนไฟฟ้าก็หายไปนะครับ กลายเป็นขาดคนอย่างเดียวแล้วนะครับ โอ้โอเค โอเค ช่วยได้เยอะเลยนะ ไอเอ่อ เครื่องผลิตไฟฟ้าจากน้ำเนี่ย ถือว่าโอครับผม ตอนนี้ขาดแต่คนอย่างเดียวนะ คนขาดแคลนเยอะมาก ก่อนอื่นผมผลิตนี่ก่อน โรงงานผลิตเครื่องดื่มวิตามินนะครับ พื้นที่โรงงานชักจะแบบไม่ค่อยจะพอละ อย่างนี้ดิ อ่ะ แล้วก็นี่ครับเอาปิดอัน อันนี้
A clever move seeing to your staff's good health.
อืม อืม
Benefits like that make you a more attractive employer.
โอเคแล้วใช่ไหม ตอนนี้ขาดวิตามินอีกนิดหน่อย สักโรงงานหนึ่งก็ได้อะ อ่าฮะ เหลือแต่ตอนนี้รู้สึกจะขาด ยานะครับ ยารักษาโรคอะไรประมาณนี้มั้ง อ๋อ เราต้องการไอ้นี่ก่อน ซึ่งไอ้นี่ก็ต้องการ พืช เอ่อ แหม เราต้องสร้างโซนขึ้นมาอีกแล้ว เอาเป็นโซนนี้แล้วกัน จัดไป อ้าว Coastal Building อ๋อ สาหร่ายครับ มันคือสาหร่าย อ่ะ จัดไปฮะ ก็เชื่อมถนนให้เขาหน่อย แบบนี้ โอเค เราก็สามารถผลิตสาหร่ายได้นะครับ อืม เมื่อผลิตสาหร่ายได้แล้ว เราก็จะเอา อ่า สร้างอันนี้แทน เราก็จะสร้างอันนี้ต่อนะครับ มันคือ เครื่องแปลงสาหร่าย ว่าไปสร้างใกล้ๆกับไอ้เครื่องผลิตสาหร่ายเลยแล้วกัน โอเค สองอันพอไหมอะ แล้วก็สร้างอันนี้ครับ โรงงานผลิตยาครับผม อือฮึ สร้างแถวๆนี้ก็ได้นะ ป้า อ๋อ โอเคฮะ
The flow is stable.
มีอะไรหมุนๆอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
Warning.
ขาดรถ
Energy grid overload. Attention.
ไฟฟ้า อืม ทั้งรถทั้งไฟฟ้า ขาดเยอะเลยทีนี้ อ่ะ ไฟฟ้าครับต่อไป เอ่อ สงสัยเราต้องสร้างอันที่สุดท้ายเป็นโรงงาน ไฟฟ้าล่ะ แล้วก็เชื่อมถนนมาครับ ไม่ได้เว้ย เชื่อมไงดีเลยเนี่ย เชื่อมจากตรง ตรงนี้แล้วกันลากมา ทุเรศวะ <laughs> ทุเรศมาก ลากแบบดีๆได้ไหมเนี่ย มานี้แล้วกันนะ อ่ะแบบนี้อ่ะ โอเคครับขาดแคลนไฟฟ้าหายไปแล้วนะครับตอนนี้ขาดคนอย่างมากเลย แล้วขาดเครื่องดื่มวิตามินอีกนิดนึง เดี๋ยวนะก่อนอื่นเรามาลองสร้างนี้ดูดีกว่า บ้านแบบ เป็น เหมือนเป็นบ้านกลุ่มของบ้านนะครับ ใช้พื้นที่ประมาณนี้โอเค เอาไว้โซนไหนดีอะคือเกาะมันจะเต็มแล้วเนี่ยอยากย้ายไปเกาะใหญ่มากอะ อย่างนี้แล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก โอเคปะ อัปเกรดได้แล้วครับเดี๋ยวลองมาอัปเกรดบ้าน แบบใหญ่ดูแล้วกัน
It's a good day. All the more.
จะเป็นยังไง อืมก็จะกลายเป็นแบบ บ้านสองตึกสองตึกสองหลังนะครับ โอเคโอเค เอ่อแล้วเราก็จะมาดูที่ Spaceport นะครับเขาให้อัปเกรดอ่ะเราสามารถสร้างอัปเกรด Spaceport อ่ะ
Rafferty here.
เกิดอะไร ขึ้น
Miss Bowman assigned me to ensure the transport's safety. Approaching your sector, over.
เฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดการยิงกันครับ
Code red. We're under attack. Code red.
โดนโจมตีจากอะไรอ่ะ
Damn it. The cargo. Protect the ship.
เรือขนสินค้านะครับ โดนโจมตี
People of Earth, this is the manifesto of the Moon's independence. The Global Union waged war on us for generations with weapons like falsehood, negligence, and exploitation. And the L E C
อื ม
bowed its head in servile compliance. But not anymore. Set no foot on the land of our forefathers. We are the Orbital Watch. The moon
Orbital Watch
is free.
อ๋อพวกปลดปล่อย
They attacked us out of nowhere, sunk all my ships and took over the cargo.
ดวงจันทร์ Orbital Watch นะครับ
Now they're blockading the whole sector.
เป็นเหมือนตัว ร้ายในเกมนี้นะ
No transports are gonna make it.
โอ้โหมีแบบนี้ด้วย
Spaceport ready for development.
เดี๋ยว งง คือมันมีการ เล่นแบบ เอ่อเขาเรียกสงครามนะครับ ยุทธนาวีอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะผมนึกว่าเป็นเกมสร้างเมืองอย่างเดียวนะ
Let's see.
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะได้โจมตีกันแล้วครับ ใช่ใช่เหมือนจะมี mission เพิ่มขึ้นมานะครับ ครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มยุทธนาวีกันนะครับ ผมก็ต้องขอ จบ episode นี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าได้เวลา สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันได้ใน episode หน้าแล้วกันว่าการรบทางน้ำเนี่ยของเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันนะจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะครับ เรามาสรุปกันก่อนว่า part นี้ episode นี้เราสร้างอะไรกันบ้างนะครับ ที่ผมจำได้น่าจะมีเอ่อ นี่ครับโรงงานผลิต วิตามินนะครับ เครื่องดื่มวิตามินแล้วก็ สวนผลไม้ เหมือง เหมืองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมืองหินแล้วก็เหมืองโคบอลต์นะครับ แล้วก็โรงผลิตหุ่นยนต์นะ ก็มีอะไรอีก อ่า น่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนะครับผม แล้วก็มี อ่า นี่ครับ ที่ที่ ที่เก็บเหมือนที่ปลูก ปลูกพืชน้ำอะไรสักอย่าง ไม่น่าใช่สาหร่ายหรอก น่าจะเป็นพืชน้ำหรืออะไรสักอย่างที่ใช้ในการทำ เอ่อ ยารักษาโรคนะครับผม อือฮึ อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็อัปเกรดบ้านขึ้นอีกหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดใน part นี้นะครับผม เดี๋ยวมาติดตามต่อกันได้ใน part หน้าเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ น่าจะสนุกพอสมควร โอเคครับผม และสำหรับ Anno สองสองศูนย์ห้า นะครับ กับผมบารอนนี่ใน part นี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ สำหรับวันนี้บารอนนี่ bye ฮะ